สุดยอดเตาไม่ใช้แก๊สนะครับ ตัวนี้ก็เป็นเตาไม่ใช้แก๊สที่ลูกค้าได้ทำการสั่งซื้อไปดัดแปลงใช้งานกับ เตาอบไก่หรือเตาย่างไก่นะครับ นี่นะครับก็เป็นเตาไร้ควันไร้กลิ่นนะครับ ลูกค้า ได้นำไก่ย่างนะครับ มาย่างขายแบบนี้นะครับ ก็เป็นการดัดแปลงการใช้งานของเตานะครับ เพื่อสร้างรายได้ให้ลูกค้าไปอีกหนึ่งแนวทางนะครับ ก็ไปฟังเสียงการใช้งานจากลูกค้านะครับ
มันไม่ใช่สวย
ลองเตาแล้วครับ ลด ตัวคุมไฟลงไปตอนนี้เหลือ3 เซนพอดีเลย
โอ้ร้อนเกิน
และ
เอา
ต่อ ตัวครอบออกไปอีก ครึ่งนิ้ว ดูแล้วจะแผ่ไฟออกได้สวยกว่า ขอบคุณที่แนะนำนะครับ สวยงามมากเลยครับ เตาประหยัดน้ำมัน เตาประหยัดแก๊ส เตาประหยัดถ่าน รู้สึกมีความสุขและภูมิใจ สุดยอด ของความการันตี เตาย่างไก่นะครับไร้ควันไม่มีควันรับประกัน 1,000,000%สุดยอดความแรงของไฟความร้อนอุณหภูมิหายห่วง นี่ครับเป็นแบบนี้ เตาน้ำมันครับ น้ำมันหยด1 ลิตรได้2 ชั่วโมงถึง3 ชั่วโมง ประหยัดมาก กำลังทดลองความร้อนอยู่นะครับ ร้อนมากครับ เร่งไม่ได้เลยไฟต้องเบาๆประหยัดจริงๆ เตาย่างไร้ควัน เตาน้ำมันไม่ใช่เตาแก๊สไม่ใช่เตาถ่าน สุดยอดการันตีความร้อนสุกเร็ว ช้าก็ไหม้นะ แรง5 กิโล ลงชุดเดียวครับ5 กิโลลงชุดเดียวเลย ดูไปรอบๆแจ๋ว
ถ้าเพื่อนๆท่านใดสนใจอยากได้เตา คุณภาพดีๆแบบนี้ประหยัดแก๊สประหยัดถ่าน เอาไว้ใช้งานก็สามารถสั่งจองทำเข้ามาได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ